ทีนี้คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้หน่อยค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะคนกรุงจะเปิดให้ได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนกันคืออาจจะง่ายกว่าการไปลงผ่านทางหมอพร้อมเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมทั้งใครที่ใช้เป๋าตังอยู่แล้วหรือใครไม่เคยใช้จำท่องชื่อเว็บอีกเว็บหนึ่งให้ขึ้นใจนะคะดิฉันยังจำไม่ขึ้นใจเลย
ครับ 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 อะไร
ไทยร่วมใจ .com
ไทยร่วมใจ .com
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นช่องทางในการลงทะเบียนเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ครับ อันนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะต้องแจ้งไว้ก่อน
ใช่ ย้ำเลยนะคะเพราะว่าทางผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเนี่ยนะคะพร้อมด้วย ภาครัฐภาคเอกชนมีการผนึกกำลังร่วมกันค่ะแล้วเขาก็มีการเปิดตัวระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้กับคนกรุงเทพจะได้เข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้นทำยังไงบ้างคุณผู้ชม ฟังก่อนนะอันนี้มันแบ่งออกเป็น3กลุ่มเอาอย่างกลุ่มแรกเลยเนี่ยคือกลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการที่ใช้แอปเป๋าตัง ใครเคยร่วมโครงการพวกอะไรนะคนละครึ่ง
ครับ
เราชนะใช่ไหมม 33พวกนี้ใครที่เคยใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้วเนี่ยข้อมูลมันจะมีอยู่ในระบบแล้วดังนั้นคุณไม่ต้องไปกรอกข้อมูลใหม่ค่ะสามารถแจ้งความประสงค์ว่าจะรับวัคซีนได้เลยแล้วเดี๋ยวจะมี
ใช่ครับ
SMS เนี่ยมายืนยันการนัดอันนี้กลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังนะส่วนคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐ
ครับ
ทำยังไงคุณผู้ชมเห็นหน้าจอใช่ไหมคะชื่อนี้จำให้ขึ้นใจ www.thairuamjai.com พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย
ครับ
ลงทะเบียนได้แล้วก็แจ้ง SMS เดี๋ยวจะมี SMS ตอบกลับมานะคะ
ครับนี่คือ2วิธีแล้วนะฮะเดี๋ยววิธีที่ 3จะทำยังไงสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวกลับมาฟังกันใหม่แต่ว่าตอนนี้ต้องฟังทางสบคแถลงกันก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ 26 คนนะคะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของระลอกเมษายนอยู่ที่738คนค่ะในส่วนของผู้ที่กลับบ้านวันนี้นะคะเป็นกล่องสีเขียวๆด้านบนคือ
ไปฟังสบคนะฮะ
3,094 รายนะคะและผู้ที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลก็คือ 45,413 รายค่ะในจำนวนนี้นะคะถือได้ว่ายังอยู่ในส่วนของโรงพยาบาล 18,337 รายอาการหนัก 1,187 รายและใช้เครื่องช่วยหายใจ 399 รายค่ะ มาดูรายละเอียดของผู้ที่เสียชีวิตวันนี้นะคะผู้ที่เสียชีวิตอายุน้อยที่สุดของรายงานวันนี้คือ36ปีค่ะและสูงสุด88ปีนะคะอยู่ในกรุงเทพมหานคร15รายค่ะปทุมธานีสมุทรปราการจังหวัดละ2รายนนทบุรีเพชรบุรีชลบุรีอำนาจเจริญบุรีรัมย์นครสวรรค์กาฬสินธุ์จังหวัดละ1รายและเหมือนที่เรียนย้ำต่อทุกท่านมาตลอดนะคะว่าผู้ที่เสียชีวิตเหล่านี้ท่านมีรายงานโรคประจำตัวความดันโลหิตสูงเป็นอันดับหนึ่งนะคะรองมาด้วยเบาหวานโรคไตเรื้อรังไขมันในเลือดสูงโรคปอดเรื้อรังโรคหัวใจโรคตับโรคอ้วนมี5รายรายงานไม่พบโรคประจำตัวก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ยังพบว่าเป็นการติดเชื้อจากคนในครอบครัวที่ยืนยันการเป็นผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้มากถึง13รายค่ะ ในส่วนของทิศทางการรายงานผู้ติดเชื้อตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงปัจจุบันนะคะยอดสะสมของบ้านเรา 16,576 ราย
นั่นแหละครับก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
สีเหลืองๆแสดงให้เห็นถึงการคัดกรอง
ใช่
รายงาน
เชิง
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้คือ
รุกที่ยังคงเกิดขึ้น
3,226 รายนะครับแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 2,325 รายผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศมาเนี่ย19
ค่ะ
รายแล้วก็มีการติดเชื้อในเรือนจำ882 รายนะครับ
ใช่ค่ะรวมถึงมีผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยนะคะ26 ราย15 รายเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็อันดับหนึ่งเลยคือจะเป็นความดัน2คือเป็นเบาหวานนะคะ
ครับ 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 ส่วนรายละเอียดของคลัสเตอร์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะฮะที่ศบคจะมีการแถลงทั้งคลัสเตอร์คอนโดที่สมุทรปราการ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็คลัสเตอร์ในส่วนของคนงานที่แคมป์คนงานที่นนทบุรีคนงานก่อสร้างรัฐสภานะครับ
อ่าฮะ ค่ะ แล้วก็กรณีชายรักชายที่เป็นปาร์ตี้ด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ค้างเอาไว้ค่ะสำหรับคนกรุงเทพจะลงทะเบียนฉีดวัคซีนโดยที่ไม่ต้องไปลงในแอปพลิเคชันหมอพร้อมเมื่อกี้เราบอกไป2กลุ่มแล้วนะคะคือกลุ่มที่ใช้เป๋าตัง
ครับ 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 ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่เคยร่วมไม่เคยร่วมโครงการของภาครัฐก็ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.thairuamjai.com ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่3ใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไง
นั่นสิ
สามารถให้คนในบ้านสมมติทั้งบ้านอยู่กัน10คนแล้วมีคนเดียวที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนให้คนเดียวนี้ลงทะเบียนได้นะคะพอลงทะเบียนไปเนี่ยระบบจะส่ง SMS แจ้งเตือนกลับมาหรือ เกิดทั้งบ้านอยู่กัน10คนไม่มีใครมีมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเลยสักคนเดียวทำยังไงนี่สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ร้านสะดวกซื้อค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Family Mart Tops Daily Mini Big C 7-Eleven 3,000 กว่าสาขาทั่วกรุงเทพเขาจะเปิดเป็นจุดรับลงทะเบียนนะคะตั้งแต่ 8:30 นไปจนถึง 6 โมงเย็นเนี่ยค่ะจะเปิดให้คนกรุงเทพเนี่ยได้ลงทะเบียนตามช่องทางที่ดิฉันบอกมาจะเริ่มแล้วนะวันที่27พฤษภานี้อีก2วันค่ะคุณผู้ชมแล้วคนที่ลงทะเบียนเนี่ยจะไปเริ่มฉีดวัคซีนก็คือ7มิถุนายน
ครับ
ดังนั้นบางคนเพิ่งเปิดไทยรัฐทีวีมาอะไรอะคุณอริยาดิฉันอยู่กรุงเทพฟังไม่ทันทำยังไงดีนี่ค่ะคุณผู้ชมมี3ค่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาเปิดเป็นสายด่วนเป็น call center นะคะ
เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะโทรไปได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ 1516คุณผู้ชมจำเบอร์นี้เลยมีอยู่450คู่สายค่ะใครสงสัยใครฟังดิฉันบอกไม่ทันเมื่อกี้โทรไปได้เลยที่1516ทุกเครือข่ายเลยนะคะก็จะตอบทุกคำถามสามารถสอบถามได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันเลยนะคะ
ครับ